สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมสวนเล็กๆของเรานะคะ คือมีต้นไม้ไม่เยอะนะคะ มีผักไม่กี่อย่าง แต่ที่เด็ดสุดคือต้นพริกต้นนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บกันนะคะ มาค่ะ มาเก็บพริกกันนะคะ อันนี้เป็นพริกที่เราปลูกไว้เองนะคะเราเพาะเมล็ดเอง
โอ้โหลูกนี้ได้แล้วเนี่ย จะสุกละ
จริงๆเพาะ เยอะมากค่ะ แต่มัน ได้ไม่กี่ต้นเองอะค่ะ ที่มันสวยๆอะเนาะส่วนต้นอื่นก็ยังแคระแกรนอยู่
เก็บพริกกันค่ะ มีต้นเดียว
อันนี้คือต้นที่มันขึ้นแซมกับกระถางของต้นกะเพรานะคะ
กระถางเดียว แต่ออกลูก ได้ขนาดนี้
มันก็ คือขึ้นแซมมาได้สวยมากพอลำต้นสูงประมาณ
แต่ว่าระวังดอกด้วยนะคะ กิ่งมันมี
เกือบฟุตนะคะ เราก็ย้ายมาลงกระถาง
ดอกออกมาด้วย
แล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลบำรุง
มันให้ดอกร่วง
ตอนนี้ ออกผลนะคะ
เรา
ออกดอกออกผลมา
จะไม่มี
ชื่นใจมากเลยค่ะ
ขึ้น
วันนี้เราจะมาเก็บกันนะคะ พอดีว่ามันมีบางลูกเริ่มสุกแล้วสำหรับรุ่นแรกๆนะคะ
ของ ได้แล้วนะคะ
แล้วก็มันจะมีดอกออกมาใหม่ เยอะเลย เราก็เลยมาเก็บ
ใหญ่พอดีว่ามีบางลูกมันใกล้สุกแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะพรวนดินใส่ปุ๋ย
เราก็เลยจะมาเด็ดออกแล้วเดี๋ยว
บำรุง จะได้ออกดอกเยอะๆ
จะใส่ปุ๋ย
ออกผลเยอะๆ โอเคค่ะ เราไปดูกันเล
เพื่อจะได้ชุดใหม่มันออกมา
ยเก็บได้เยอะอยู่นะคะ
กันดอกร่วงด้วยค่ะ ให้มันติดดอกดีๆใส่ปุ๋ยบำรุงหน่อยตอนนี้กำลังเริ่มออกดอก เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะดูสิคะ ยุงกับกัดอีกเนาะ โอ้ไปขายของแป๊บนึงก่อนลูกค้ามา
นี่ค่ะ เก็บใส่กระปุกแบบนี้นะคะ เก็บได้เยอะพอสมควรนะคะ อันนี้เราเก็บรอบที่แล้วก็เก็บไป ก็เยอะแหละค่ะ อันนี้เราเก็บเพื่อจะแบบว่าเคลียร์นะคะ เคลียร์ล็อตแรกออกให้หมด แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาด เก็บไว้นะคะ อาจจะทำน้ำพริกกินกับปลาจ่อมกุ้งค่ะ